เห็นบ่ บ่ได้เสียเงินจักบาทครับพี่น้องบ่ได้เสียเงินจักบาทครับวิธีการนี้ครับเทคนิคง่ายๆครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเทคนิคดีๆจากสวนไพบูลย์เกษตรฟาร์มของเราครับพี่น้องเป็นวิธีการที่ แทบจะไม่ได้ลงทุนก็ว่าได้นะครับพี่น้องวิธีการอุดปลายสายน้ำหยดนะครับพี่น้องกลับมาเบิ่งขั้นตอนกันครับ ผมจะเปิดน้ำไล่สายมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับปกตินะครับเขามีตัวปิดปลายนะครับแต่ว่ามันต้องได้ซื้อนะครับพี่น้องแต่ที่ผมเฮ็ดนี่มันไม่ได้ซื้อพี่น้องเนี่ยเฮ็ดแบบนี้เลย หาสายน้ำหยดเก่าๆครับพี่น้องนี่เก่าๆมาจากเส้นหนึ่งเก่าๆกัน ตัดประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ ตัดประมาณนี้มันได้ซ้ำนี่ครับ ที่นี่พันปลายสายไว้ครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่ขีดตะกอนปุ๋ยเรียบร้อยพันเขาแบบนี้ปุ๊บ หนึ่งครับพับเขาปุ๊บ ข้างนี้สูบเลยครับพี่น้อง สูบปั๊บ แค่นี้ครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ บ่ได้เสียเงินจักบาทครับพี่น้องบ่ได้เสียเงินจักบาทครับวิธีการนี้ครับเทคนิคง่ายๆครับพี่น้องย่ามเปิดไล่สายก็ง่ายๆครับนี่เปิดออกปุ๊บ นี่เปิดปลายสายออกไล่ตะกอนปุ๋ยครับ วันนี้ก็มาพันไว้คือเก่า เรียบร้อยครับง่ายๆสบายๆครับผมพี่น้อง บ่ต้องเสียเงินจักบาทครับ ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไพบูลย์เกษตรฟาร์มได้เฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้บอกพี่บอกน้องต่อๆไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ